One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับดูเหมือนว่าการสืบสวนหามือระเบิดช่วงหลังๆมานี้จะเป็นการหาพยานหลักฐานมัดว่าที่แท้จริงแล้วไม่ใช่ใครที่ไหนแต่ว่าเป็นนายอาเดมคาราดักที่ถูกจับได้ตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองซึ่งตำรวจนั้นมีหลักฐานอะไรใหม่ที่ทำให้เชื่อเช่นนั้นติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
39 วันของการติดตามจับกุมมือระเบิดราชประสงค์และท่าเรือสาทร ไม่มีอะไรคืบหน้าไปมากกว่าเบาะแสประดามีที่เมื่อตรวจสอบแล้วก็ไม่มีหลักฐานยืนยัน ชุดสืบสวนจึงตั้งสมมติฐานขึ้นใหม่หากมือระเบิดไม่ใช่ใครที่ไหนเลยแต่เป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวและเจ้าหน้าที่จับกุมได้แล้วตั้งแต่แรก อาเดมคาราดักหรือบิลาเติร์กมูฮัมหมัดผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมในห้องพักพูนอนันต์อพาร์ตเมนต์แขวงกระทุ่มลายเขตหนองจอกมีนบุรีเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2558 คือคนที่ถูกจับกุมเป็นคนแรกหลังเกิดระเบิด 1 สัปดาห์ ชุดสืบสวนกลับเข้าไปสอบปากคำอาเดมในเรือนจำชั่วคราวมณฑลทหารบกที่ 11 อีกหลายครั้ง ว่ากันว่าครั้งหนึ่งอาเดมรับสารภาพว่าเขาเป็นชายเสื้อเหลืองมือระเบิด แต่คำให้การที่กลับไปกลับมาทำให้ปักใจเชื่อได้ยาก สิ่งเดียวที่จะยืนยันได้คือวัตถุพยานต่างๆ ชุดสืบสวนตรวจกล้องวงจรปิดตามเส้นทางหลบหนีของชายเสื้อเหลืองอีกหลายครั้งครั้งละหลายรอบ แล้วก็พบบางสิ่งที่มองข้ามไปในตอนแรก นั่นคือวงจรปิดในสวนลุมพินี บันทึกภาพชายเสื้อสีเทาเดินออกจากห้องน้ำ จุดเดียวกับที่ชายเสื้อเหลืองมือระเบิดหายไป จากรูปพรรณสันฐานชุดสืบสวนอนุมานว่ามีความใกล้เคียงกับอาเดมมาก ที่สำคัญในห้องพักภูนอนันต์ก็มีเสื้อสีเทาลักษณะตรงกันนี้อยู่ด้วย
พวกเรา ที่ร่วมกันทำงานมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับ เรารู้สึกมั่นใจตั้งแต่ที่วันแรกแล้วนะครับวันแรกแล้ว แต่ จะสรุปทันทีเนี่ยมันไม่ได้ต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานจากวันนั้นวันนี้จนถึงวันนี้เนี่ยเราค่อยๆมีหลักฐานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ
ชุดสืบสวนยังพบหลักฐานใหม่เป็นภาพวงจรปิดท่าเรือแห่งหนึ่งใกล้ท่าเรือสาทร ปรากฏชายเสื้อเหลืองคนเดียวกับมือระเบิดราชประสงค์ นำกระเป๋าไปวางไว้ในจุดที่คนพลุกพล่าน เย็นวันที่ 17 สิงหาคม 2558 ก่อนเกิดระเบิดที่ราชประสงค์ไม่กี่ชั่วโมง กระทั่งบ่ายวันรุ่งขึ้นจึงมีชายเสื้อฟ้าไปเก็บกระเป๋าใบนี้ทิ้งลงน้ำแล้วเกิดระเบิดขึ้น เจ้าหน้าที่วิเคราะห์ว่าวงจรน่าจะไม่ทำงานชายเสื้อฟ้าจึงกลับมาทำลายระเบิด การเชื่อว่าอาเดมน่าจะเป็นมือระเบิดไม่มีน้ำหนักพอดำเนินคดีกับเขาได้ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จึงมอบหมายพลตำรวจเอกจรัมพรสุรมณีที่ปรึกษา ประสานนำภาพวงจรปิดไปเปรียบเทียบกับอาเดม โดยนำมาถ่ายรูปในมุมและอิริยาบถเดียวกัน ทำภาพเชิงซ้อนรวมถึงประสานบริษัทเอกชนที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงนำภาพไปเปรียบเทียบ ขณะเดียวกันวันนี้ตำรวจได้ขออำนาจศาลทหารอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มอีก10 กว่าคน 8 คนเป็นผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับไปแล้วก่อนหน้า โดยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ร่วมพยายามฆ่าผู้อื่นเพิ่มลงไป หากไม่มีหลักฐานก็คงไม่นำมาสู่การออกหมายจับ
สรุปได้ว่าคำสั่ง ท่านหัวหน้านะฮะ ท่านว่าที่ผบ.ให้ออกหมายจับภายในวันนี้ครับ
แนวทางอาเดมนี่จะเป็นเสื้อเหลืองไหมครับ
ต้องรอดูผลศาลพิจารณาก่อนนะเดี๋ยวศาลอนุมัติหมายก็รู้อนุมัติไม่อนุมัติก็รู้
คนสั่งการไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ไปประสานทางการมาเลเซียติดตามตัวชายเสื้อเหลืองถึง2 ครั้ง2 ครา อาจเป็นไปได้มากว่าท้ายที่สุดแล้วสมมติฐานของชุดสืบสวนจะถูกต้องตั้งแต่แรก มือระเบิดยังไม่ได้หนีไปไหนแต่อยู่ใกล้แค่ปลายจมูก
One News ตรงไปตรงมา